กี่วิละ
3
ขอบอกว่ากี่วิตอนนี้เป็นกี่วิละ
7 8
เออโอเคโอเค โอ้ยเยี่ยมให้ฮาร์ล็อกฮาร์ล็อกฮาร์ล็อกให้ HEARTROCKER นะจ๊ะโอ้โหบานบานบาน อยู่ในรูตกใจตื่นมาเราก็ออกจากรู
ออกจากร
แม่บูอกว่า นะตอนนี้ HEART ROCKER sub พุ่งทะยานแสน ไอ้เย็ดแค่นี่มันเป็นเรื่องที่เรายินดีอย่างยิ่ง
ยินดีอย่างยิ่ง
รีบวิ่งไป ออกไปเปิดคลิปนั่งแท้สองเลว้าว ขอให้ HEART ROCKER ร่ำรวยเงินทองตีลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีกินมีใช้ไม่จน อยากจะตะโกนร้องให้มันดังก้องโลก ฮาร์ดร็อก ฮาร์ดร็อก วันนี้นั่งดูคนเกรียนผีกูเกือบตกเก้าอี้ หาจนยืนขึ้นร้องหน้านี้
เฮ้ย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 
ฮาร์ดร็อก ฮาร์ดร็อก ขอให้น้องเอกเป็นที่รักของผู้คนต่อไปและทำคลิปหาต่อไปนะจ๊ะ ไอ้จ้า เอ้า อุ้ยเหนื่อย ต่อไปดิสโทชั่น เพลงนี้พิเศษมากนะ
เย่
จะมา เดี๋ยวไม่ให้ตบเนื้อ
ดูคลิปเอกแล้วรู้สึกว่ามันฟินจุงเบย
ฟินจุงเบย
100,000แล้วสู้ต่อไปทำผลงานดีๆให้ช่วยชม ริวบอกว่าวันนี้อยากดูคนกินผี
โคตรเห็นผี
จงอย่าช้าจงรีบมานั่งจองแถวหน้า ขอให้หาดว่าเธอร่ำรวยเงินทองตีลี มีกินมีใช้ไม่จน อยากจะตะโกนร้องให้มันดังก้องโลก
ฮาร์ดร็อก
ชาติร็อก ฮาร์ดร็อก
ฮาร์ดร็อกอะ
วันนี้นั่งดูคนเกมผีกูเก็บตกเก้าอี้หาจนขึ้นยืนร้องหน้านี
หน้านี้
้ ชาติร็อก ฮาร์ดร็อก ขอให้น้องเอกเป็นที่รักของผู้คนต่อไปและทำคลิปจะให้ยายา
ก็ ฮาร์ดร็อก ขอให้ลงหาและทำคลิปเพื่อผู้คนต่อไป เอาให้ฮาขี้แตกขี้แตกดิโทชั่น
เอาหาคิดแต น ชาติร็อก ฮาร์ดร็อก
แค่เกมเหนื่อยต้องออกไป
แค่เกมมันเหนื่อยต้องออกไปยืดเส้นยืดสายและคนคุณเดียวออกไปนอกบ้าน
ตีรี เบิร์ดแม่งดีเลย เยี่ยแม่งดีเลยมาก อุ้ยเหี้ยจบได้ไงวะเนี่ย